เบสรักษวนีแพทริก ปวริศประกาศแจ้งข่าวดี ต้องบอกเลยว่าคู่จิ้นคู่นี้ฮอตสุดๆสำหรับนักแสดงยูทูบเบอร์สาวเบสรักวนีกับหนุ่มแพทริก ปวริศหรือแพทริก The One You Know หลังจากที่แฟนๆเห็นถึงเคมีที่ดูเข้ากันพร้อมกระโดดลงเรือจิ้น แถมยังเชียร์ให้เบสและแพทริกกลายเป็นคู่จริงกันอีกด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้เหมือนว่าจะมีดราม่าเบาๆหลังเบสแพทริก ไม่ได้ไปลอยกระทงด้วยกันตามสัญญาที่ได้ให้ไว้กับแฟนๆจนทำให้เบสต้องออกมาขอโทษแฟนคลับ แต่ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะกลับมาเข้าที่เข้าทางอีกครั้งเมื่อชาวด้อมได้ส่ง food support ไปให้ทั้งคู่ถึงที่บ้านกันเลยทีเดียวล่าสุดมีเรื่องน่ายินดีเมื่อทางด้านเบสได้ออกมาแจ้งข่าวดีผ่านสตอรี่อินสตาแกรม โดยได้รีโพสต์คลิปจาก ไอ จี Best Love Official เป็นคลิปช่วงน่ารักๆบนรถในวันที่ไปถ่ายคอนเทนต์กับหนุ่มแพทริกพร้อมแจ้งเรื่องที่จะได้มานั่งไลฟ์คู่กับหนุ่มแพทริก ซึ่งเป็นอีกหนึ่งคำขอของแฟนๆสำหรับการสั่งซื้อยอดสินค้าตามเป้าที่ตั้งไว้ โดยระบุข้อความสั้นๆว่าขอบคุณทุกคนเจอกันวันที่สามค่ะ ซึ่งจะมีการไลฟ์ทางช่อง TikTok ของเบส นั่นเอง ส่วนแพทริกก็ได้มีการแชร์คลิปนี้ผ่านสตอรี่ของเจ้าตัวอีกด้วย งานนี้เรียกว่าได้รับการคอนเฟิร์มจากทั้งคู่แล้วทำให้บรรดาแฟนคลับชาวด้อมทั้งหลายกรี๊ดกันสนั่น แถมยังใจฟูกันทั่วหน้าอีกด้วย